Out in the small town where I grew up.
ครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง องค์กรการเงินชุมชนนะครับที่รักทุกๆท่านรวมถึงสหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทเอกชนธนาคารโรงเรียนนะครับในกลุ่มของผู้ใช้งาน ระบบบริหารองค์กรการเงินชุมชนของบริษัท Global Value จำกัดนะครับ ผมอาจารย์นพสิทธิ์ศรีกังวานพัฒน์ นะครับหรือว่าอาจารย์เอก ก็ในนามของบริษัท Global นะครับวันนี้มาเนี่ย นี่เป็นวิดีโอตอนแรกนะครับเป็นวิดีโอตอนที่จะทำการเปิดตัว ระบบใหม่ นะครับอันนี้คือระบบใหม่เวอร์ชันล่าสุดเลย นะครับซึ่งเป็นระบบที่จะถูกกระจายออกไปให้กับ กลุ่มที่ใช้งานทั่วประเทศนะครับของบริษัทเรานะครับซึ่งก็มีจำนวนมาก นะซึ่งก็จะทำการไล่อัปเดตนะครับเปลี่ยนระบบกันตั้งแต่ภายใน วันที่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ใช้งานทุกๆท่านเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาใช้ช่องทางเว็บไซต์ในการเรียนออนไลน์ได้ตามปกติ นะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยเพียงแต่ว่าวิดีโอทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนออกไปซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับระบบให้ทุกๆท่านได้รับทราบนะครับว่าระบบใหม่เนี่ยมันมี ข้อดีหรือว่า มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับรวมถึงแอปพลิเคชันสำหรับสมาชิกที่กำลังจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จซึ่งตอนนี้ทีมก็กำลังพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงดำเนินการอยู่นะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยภายในหรืออาจจะเป็นประมาณสิ้นเดือนกันยายนแล้วก็จะได้เปิดตัวแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบใหม่ นะครับระบบใหม่เนี่ยจะมีชื่อว่า VAG นะครับ VAG นะครับก็คือ Village Fund Associate by by G นะครับซึ่งตัว G เนี่ยผมขออนุญาตเว้นไว้ก่อนว่าตัว G นี่คืออะไรนะฮะในที่นี้อาจจะเป็น global value ก่อนก็ได้ นะครับ ในตัวระบบใหม่เนี่ยเวลาที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะประกอบไปด้วยโปรแกรมทั้งหมดสี่ตัว นะครับตามที่ท่านเห็นเลยนะครับสัญลักษณ์โลโก้ของตัวระบบใหม่ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับเป็นสัญลักษณ์รูปมือจับกันนะครับซึ่งตรงกลางนี้ก็หมายถึงองค์กรการเงินชุมชนหรือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทเอกชนธนาคารโรงเรียนกลุ่มที่ใช้ของผมทั้งหมดธนาคารพระราชดำริด้วย นะครับ ตัวระบบใหม่เนี่ยเวลาติดตั้งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกเลยก็คือตัว วี เอ จี ที่จะใช้สำหรับในการทำงานหลักนะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น วี เอ จี Q ก็คือระบบ Multi Q ระบบที่จะแสดงคิวเหมือนพวกบริษัทเอกชนแจ๋วๆเลยนะครับ ดีกว่าธนาคาร เพราะว่ามันสามารถแสดงวิดีโอได้ เพราะฉะนั้นที่ไหนที่ใช้ระบบคิวของบริษัทเรานะครับ ก็จะสามารถเอาวิดีโอ present งานของกองทุนงานของสถาบันการเงินงานขององค์กรของท่านนะครับ ขึ้นในวิดีโอเวลาที่สมาชิกมารอทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นวิดีโอนี้นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น วี อาร์ จี เอ่อ วี เอ จี Print Q ก็คือสำหรับในการ print บัตรคิวนะครับ และตัวสุดท้ายก็จะเป็น วี เอ จี Update สำหรับในการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยตัวท่านเองนะครับ เราลองมาดู สี่ ตัวนี้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าเราจะยังไม่ลงลึกไปว่าเอ้ยตัวนั้นมันตัวนี้มันใช้ยังไงหน้าจอนี้ใช้ยังไง เพราะว่ามันเป็นตอนตอนนี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นตอนที่จะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับ วี เอ จี นะครับ นี่คือระบบ วี เอ จี ตัวใหม่นะครับ เข้ามาแล้วท่านสคริปต์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ต้องทำการล็อกอินเหมือนเดิมเลยนะครับ การล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยท่านสามารถล็อกอินโดยการใช้ชื่อผู้ใช้งาน หรือ username ที่ท่านตั้งเอาไว้ในระบบ หรือเบอร์โทรศัพท์ของท่าน หรือเลขบัตรประชาชนนะครับ รวมถึงรหัสผ่านก็ที่ท่านตั้งเอาเอง เมื่อใส่ล็อกอินข้อมูลเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วระบบก็จะแสดงเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่ท่านได้เคยใช้ หรือใครที่เพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรกก็ข้อความในการแสดงหรือในการบอกเนี่ยก็จะบอกเป็นภาษาไทยซึ่งง่ายต่อความเข้าใจนะครับ แล้วก็จะมีการเลือกบัญชีหลักเหมือนเดิมนะครับ นี่คือหน้าจอของระบบใหม่นะซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัวล่าสุดก็คือ ซี วี จี ตัวล่าสุดนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีฟังก์ชันหรือมีการทำงานอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะยกตัวอย่างเช่นว่านะครับ มีการแสดง คิว อาร์ Code เกิดขึ้นมา แล้วก็ปุ่มเมนูจากเดิมที่อยู่ทางด้านขวาก็ย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ระบบก็ยังประกอบไปด้วยระบบที่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายธนาคารที่ได้ตามมาตรฐานธนาคารพาณิชย์นะครับ เราเป็นระบบเดียวตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่มีระบบหรือฟังก์ชันการทำงานที่ครบถ้วนได้ตามมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของธนาคารพาณิชย์ หรือมาตรฐานการเงินการธนาคาร หรือมาตรฐาน Financial นะครับ และยังมีระบบสินเชื่อนะระบบบุคคลและเงินเดือนที่สามารถทำเงินเดือนปริ้นสลิป แล้วก็ส่งเงินเดือนเนี่ยเข้าไปที่ธนาคาร กรณีที่องค์กรนั้นๆมีการจ้างพนักงานนะ ครับมีฝ่ายร้านค้าประชารัฐหรือสหกรณ์ร้านค้า ซึ่งรองรับสินค้าทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านแบบโชห่วยสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสินค้าการเกษตร สินค้าของสด เนื้อหมูปลาอย่างนี้ได้หมด นะ มีงานเกี่ยวกับฝ่ายสวัสดิการชุมชน ซึ่งท่านสามารถกำหนดรายการสวัสดิการชุมชนได้ ถึง เก้าสิบเก้า รายการ และกำหนดเงื่อนไขในแต่ละสวัสดิการได้ตามต้องการ มีงานฝ่ายธนาคาร นะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนทรัพย์สินการนัดหมายอะไรต่างๆนะครับ งานฝ่ายการเงิน นะ ฝ่ายบัญชีและงานสุดท้ายก็คือฝ่ายบริหาร นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหลักคือหน้าจอโปรแกรมในการทำงานต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะได้ไปเรียนรู้ในบทที่สอง ในบทที่สาม อะไรต่อๆไปเรื่อยๆ ในการใช้งานในแต่ละเมนู เพียงแต่ว่าผมให้ดูหน้าจอโปรแกรมก่อนนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น วี เอ จี คิว นะครับ วี เอ จี คิว เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะใช้ในการแสดงคิว ท่านจะเห็นว่ามีการออกแบบหน้าจอนะครับ ให้ทันสมัยเหมือนกับพวกบริษัทเอกชนเวลาท่านเข้าไปใช้บริการอขออนุญาตเอ่ยนามยกตัวอย่างเช่น True ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมก็จะตอนนี้ผมเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เช่น True เช่น เอ ไอ เอส นะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามีการออกแบบหน้าจอที่สามารถแสดงวิดีโอได้ในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนทางด้านขวาก็แสดงช่องบริการต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบในการ มีการเรียกคิวนะครับ แล้วหน้าจอเนี่ยมันจะแสดง มีคำพูดมีอะไรยังไงแบบไหนมาแสดง เดี๋ยวท่านลองลองลองฟังดูนะครับ ผมก็จะลองอันนี้
ขอเชิญหมายเลข สิบห้า ที่ช่องบริการ หนึ่ง
เห็นไหมฮะ นี่เป็นการแสดงระบบคิว นะครับ เพราะฉะนั้น องค์กรที่ใช้ระบบของเรานะครับ เราเป็นระบบเดียวที่มีระบบคิวให้ด้วย นะ เพราะฉะนั้นองค์กรที่ใช้ของเราก็สามารถเอาระบบคิวเนี่ยไปใช้กับท่านได้เลย ซึ่งนี่เป็นหน้าจอท่านก็ต่อออกทีวีเลยครับ ใหญ่ๆเลยนะ เพราะมันมีวิดีโอแล้วท่านสามารถเปลี่ยนวิดีโอตามต้องการได้ นะ มันก็จะทำให้ท่านเนี่ยยกระดับการบริหารงานเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและคณะกรรมการทั้งหมด รวมถึงสมาชิกก็จะเกิดความภาคภูมิใจว่า โอ้ เราเป็นสมาชิกในองค์กรที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นมีการแสดงคิวแล้วก็ยังมี ระบบการพิมพ์บัตรคิว ซึ่งผู้ใช้งานเราก็อาจจะทำหน้าจอเอาไว้ที่เป็นระบบสัมผัสนะครับทำเครื่องเอาไว้ที่หน้าประตูทางเข้าอ่าพอสมาเหมือนเราเข้าแบงก์อะครับเหมือนเราเข้าธนาคารเห็นไหมอ่าเราอาจจะไม่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เหลือหรือคณะกรรมการเหลือก็ให้คณะกรรมการเหมือนแบงก์เลยครับพอเข้ามาก็จะเจอคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งโอเคมาทำอะไรคะอ๋อมาทำธุรกรรมด้านนี้กดที่ตู้กดที่บัตรคิวได้เลยค่ะเนี่ยเขาจะมาทำธุรกรรมด้านไหนด้านธนาคารด้านสินเชื่อหรือด้านอื่นๆเขาก็แค่กดที่หน้าจอเป็นระบบสัมผัส ระบบก็จะพิมพ์บัตรคิวออกมาให้ นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็นั่งรอรอการเรียกคิวจากหน้าจอเรียกคิวเมื่อกี้นี้ นะครับ และตัวสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นหน้าจอเกี่ยวกับการอัปเดตกรณีที่บริษัทออกเวอร์ชันใหม่หรือออก release ใหม่ในโปรแกรม นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านหน้าจอเวลาท่านเข้าทำงานในระบบ วี เอ จี ปกตินี่แหละ นะครับเมื่อมีการอัปเดตแจ้งอัปเดตเวอร์ชันใหม่ระบบมันจะเตือนขึ้นมาบนหน้าจอให้ท่านทำการอัปเดตท่านก็ออกจากระบบแล้วก็มาเข้าตัวอัปเดตแล้วก็ทำตาม คำที่มีบอกเอาไว้บนหน้าจอซึ่งทั้งหมดเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับซึ่งไม่ยาก นะ นี่เป็นระบบ วี เอ จี นะครับนี่เป็นระบบ วี เอ จี ตัวใหม่ที่จะเริ่มปล่อยออกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าทั้งหมดก็เตรียมตัวที่จะมีการอัปเดตนะครับระบบการทำงานทุกอย่างคล้ายของเดิมคล้าย ซี วี จี ล่าสุดที่ท่านใช้งานอยู่ นะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับก็จะได้รับโปรแกรมตัว วี เอ จี นี้เลยทันที นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราเป็นระบบเดียวนะครับและเป็นระบบแรกในประเทศไทยที่ทำงานบน Big Data นี่คือระบบเดียวแล้วก็ระบบแรกในประเทศไทยที่ทำงานบน Big Data ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเราเป็น เราเป็นรายแรกนะครับที่ให้องค์กรการเงินชุมชนทั่วประเทศที่ใช้ของเราได้ทำงานบนคลาวด์เมื่อเจ็ดปีที่แล้วย้อนไปเราเป็นรายแรกเลยนะและวันนี้ นะครับวันนี้ก็เราบริษัท Global Value มีความภาคภูมิใจที่เราก็เป็นรายแรกที่ให้องค์กรกลุ่มผู้ใช้ของเราทั้งหมด นะครับได้ทำงานบน Big Data ซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้เนี่ยมันยังมีอะไรอีกเยอะสำหรับในการตรวจสอบและก็ส่งผลลัพธ์ผลดีต่อรัฐบาลต่อสทบ ต่อหน่วยงานที่ควบคุมกำกับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้เราก็คาดว่าจะมีข่าวดีออกมาทั่วประเทศ นะครับ เพราะว่านี่คือระบบเดียวในประเทศไทยแล้วสำหรับองค์กรการเงินชุมชนที่ทำงานบน Big Data ไม่มีระบบไหนที่ทำงานแบบนี้ นะครับนอกจากระบบ วี เอ จี แล้วนะนอกจากระบบ วี เอ จี แล้วเรา ยังมีเรื่องของแอปพลิเคชันสำหรับสมาชิก ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นรายแรก ในประเทศไทย นะครับที่ให้สมาชิกทั่วประเทศ นะให้สมาชิกทั่วประเทศเนี่ยได้มีแอปพลิเคชันสำหรับในการทำงานนะเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจออ่าโอเค นะเราเป็นรายแรกเลยนะครับ ที่ให้สมาชิก ที่เป็นสมาชิกขององค์กรของท่านเนี่ยมีแอปพลิเคชันนะครับซึ่ง เรามีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแอปพลิเคชันตัวที่เราใช้เราใช้ชื่อว่า จี บี โอ วี นะครับซึ่งก็จะมีคุณสมบัติสมาชิกเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลด นะสมาชิกสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ นะครับ บนโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วล็อกอินด้วยบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านที่ทำในระบบ ท่านก็จะพบเมนูการทำงานฟังก์ชันต่างๆมากมายซึ่งลูกค้าเก่า ของเราที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการดาวน์โหลดแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับทั้งสมาชิกแล้วก็ตัวต่อองค์กรของท่านด้วยมีสมาชิกหลายหลายคนมากมายเลยแล้วก็มีองค์กรหลายที่ก็คอมเมนต์ตอบกลับมากับบริษัทว่าโอ้โห เป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยปัจจุบันมาใช้เป็นรายแรกของประเทศไทยและยังแสดงวิสัยทัศน์ของบริษัทที่มีต่อองค์กร นะครับผมก็ขอตอบกลับไปว่านี่แหละครับก็คือการแสดงวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการของท่านด้วย เป็นการสร้างความโปร่งใสในการบริหารงานนะครับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นมั่นใจให้กับสมาชิกและเป็นการสร้างมิติใหม่ของการบริหารรูปแบบขององค์กรการเงินชุมชนทั่วประเทศนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชัน มันมีความสามารถต่างๆมากมายซึ่งตอนนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือแอปพลิเคชันใหม่ที่กำลังจะออกในเดือนตุลาคม รูปแบบก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับนี่คือแอปพลิเคชันท่านก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโฆษณาสินค้า ซึ่งท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรนะครับที่มีสินค้าสำหรับองค์กรเช่นมีข้าวสารอย่างเช่นสถาบันการเงินชุมชนดวนใหญ่ศรีสะเกษมีข้าวสารที่ดีมากๆต่อไปนี้สามารถโฆษณาลงแอปพลิเคชัน สมาชิกที่ใช้อยู่สามสิบล้านคนก็จะเห็นหมด นะครับมีการแสดงข่าวสารที่เกิดจากรัฐบาลเกิดจากสทบเกิดจากหน่วยงานเกิดจากองค์กรด้วยกันเองสามารถส่งข้อมูลข่าวสารผ่านระบบ VAG แล้วมันก็จะแสดงในแอปพลิเคชันสมาชิกทุกคนในประเทศจะรับทราบทั้งหมด นะครับ นะแล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่กำลังจะถูกเปิดตัวในเดือนตุลาคมนะครับคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่ามีการปรับปรุงมีการทำให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น นะ สิ่งต่างๆที่บริษัท Global Value พัฒนาขึ้นมานี้นะครับ ตลอดระยะเวลา สิบหก ปี นะสำหรับระบบการทำงานระบบการบริหารเรามั่นใจว่าเราเนี่ยคือหนึ่งเดียว นะครับที่ยืนหยัดแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้องค์กรการเงินชุมชนทั่วประเทศ นะครับได้มีระบบที่เป็นมาตรฐานสากลแท้จริงเพียงหนึ่งเดียว เพราะเรามั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยได้มาตรฐานสากล ได้มาตรฐานธนาคารพาณิชย์ได้มาตรฐานของระบบ Financial เพียงหนึ่งเดียว และมีระบบฟังก์ชันการทำงานที่ครบถ้วนตอบทุกโจทย์ของการทำงานภายใต้การบริหารงานขององค์กรการเงินภายใต้การกำกับนะครับที่มีประสิทธิภาพของสทบหรือสำนักงานกองทุน หมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ยิ่งท่านผอ.ท่านใหม่ นะครับท่านมีนโยบายในเชิงรุกในหลายๆด้านนะครับเราเองเราก็มีความมั่นใจว่านี่คือระบบที่จะเข้าไปตอบโจทย์ทุกๆนโยบายของท่านผอ.สทบ.ท่านใหม่ ที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับระบบเศรษฐกิจชุมชนอย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นตอนแรกนะครับตอนที่หนึ่งก็จะมาแนะนำนะครับการระบบใหม่ที่จะเปิดตัวในวันที่หนึ่งกันยาและแอปพลิเคชันใหม่ที่จะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้สองห้าหกสามที่ท่านทุกท่านก็จะได้ใช้กันนะครับก็ เดี๋ยวท่านก็ศึกษาการใช้งานนะครับไปทีละเรื่องตั้งแต่บทที่สองเป็นต้นไปก็จะมีการสอนการใช้งานตามเนื้อหาตามบทต่างๆให้ท่านได้รับทราบนะครับก็พยายามเรียนผมแนะนำวิธีการเรียนนิดหนึ่งคือ กรณีที่ท่านเนี่ยอยากจะเรียนคนเดียวท่านก็เปิดจากโน้ตบุ๊กจากคอมพิวเตอร์อยู่บ้านก็ได้ นะครับ แนะนำว่าเปิดผ่านมือถือเนี่ยต้องสายตาดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีท่านประธาน ท่านผู้จัดการสถาบันหลายๆที่ก็บ่นเข้ามาบอกว่าโอ้โหอาจารย์อาจารย์บอกว่าให้ดูผ่านมือถือผมก็ไปดูผ่านมือถือปวดตามากเลยมาท่านก็ดูผ่านโน้ตบุ๊กผ่านคอมเอาก็แล้วกัน นะครับแล้วก็ผมแนะนำว่ากรณีถ้าอยากให้คณะกรรมการทุกท่านได้เป็นเร็วและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการได้เป็นเร็วเนี่ยท่านก็อาจจะนัดกันที่ห้องประชุมขององค์กรของท่านนะครับแล้วก็เปิดผ่านโปรเจคเตอร์ต่อออกลำโพงแล้วเรียนไปเลยใช้เครื่องในสถาบันในองค์กรของท่านนี่แหละดำเนินการนะครับแล้วเรียนไปเป็นทีละบท การเรียนแบบนี้ครับโดยผ่านวิดีโอออนไลน์แบบนี้ มันทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจแล้วก็เป็นเร็วเพราะว่ามันเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติเดี๋ยวนี้นะครับระบบนะครับเขาไม่ทำคู่มือกันแล้วเพราะว่าคู่มือท่านก็ไม่อ่านอยู่แล้วนะครับนี่คือระบบการเรียนการสอนที่จะทำให้ท่านเข้าใจการทำงานของซอฟต์แวร์ใดๆที่รวดเร็วที่สุด นะครับ แล้วอย่างที่บอกคือ VAG ของเราทำงานบน Big Data เราทำงานบน Big Big Data มาเกือบ สอง ปีแล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้ย้อนหลังไป เจ็ด ปีเราทำงานบนคลาวด์ซอฟต์แวร์ที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ จะต้องไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่ผู้ใช้งานไปตั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นออนไลน์กันหมดแล้ว ไม่ทำเป็นออฟไลน์ ระบบแบบนั้นเขาเรียกว่าออฟไลน์ นะครับ แล้วซอฟต์แวร์ที่ได้มาตรฐานสากล ผู้ใช้งานไม่ต้อง backup หรือสำรองข้อมูล อีกต่อไป ท่านเคยเห็นมาก่อน หรือระบบปัจจุบันก็ยังมี นะครับที่ท่านใช้อยู่เนี่ยพอเลิกงานเสร็จท่านก็ต้อง backup หรือสำรองข้อมูล แบบนี้ถือว่าโบราณแล้ว จริงๆ ไม่ได้มาตรฐานสากลนะครับ มาตรฐานสากลเดี๋ยวนี้เข้าไปเป็น Big Data เป็น เอ ไอ อะไรกันหมดแล้ว เรายังอยู่ย่ำอยู่กับระบบแบบเดิมๆที่มี backup เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้น Global Value เนี่ยมีความภาคภูมิใจว่าเราคือหนึ่งเดียวที่เป็นผู้นำทางด้านการพัฒนาระบบการบริหารให้กับองค์กรการเงินชุมชนมาโดยตลอด สิบหก ปี และโดยเฉพาะ เจ็ด ปีที่ผ่านมา เจ็ด ปีย้อนหลังไปเราเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในการนำระบบคลาวด์มาใช้ และโดยเฉพาะวันนี้ เราก็ยังเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในการพัฒนาเทคโนโลยี ไม่ว่าระบบซอฟต์แวร์ที่มีฟังก์ชันการทำงานเพียงตัวเดียวที่ครบถ้วน ตอบโจทย์การทำงานของท่าน สอง ทำงานบน Big Data สาม มีแอปพลิเคชัน ดังนั้นระบบที่ ออกมาถ้าหลังจากนี้มีคล้ายๆเรานั่นหมายความว่าก็ลอกเลียนแบบ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับ ต้องเรียนตามตรง นะครับ แต่เรามุ่งมั่นนะ เรามุ่งมั่นว่าองค์กรทุกองค์กรที่ใช้ของเราจะ พัฒนาการบริหารงานให้ถึงขีดสุดนะครับ ขึ้นไปในระดับแนวหน้าของประเทศ หรือสร้างความเชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกในชุมชนของท่านได้อย่างแน่นอน นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านก็ศึกษาในบทถัดๆไป นะครับ ค่อยๆเรียนไป บทหนึ่งก็ใช้เวลาเรียนไม่นาน แต่ท่านจะเข้าใจไปตลอดนะครับ แล้วพบกันในบทถัดไปครับ สวัสดีครับ